สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ สิบแปด เดือน แปด ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยกาซาด เข้าเป็นกาซาดนะครับ หนึ่งสองแปด แล้วก็ ห้าสอง นะ เข้าเป็น สองแปด นะ เป็นตัวกัน แล้วก็ ห้าสอง อยู่ในหกคู่อยู่ วี ไอ พี หกหนึ่งสี่ แล้วก็ แปดเจ็ด นะ คือผมให้ แปด กับ เจ็ด แล้วออกมา แปดเจ็ด นะ ผมก็ถือว่าเข้านะทุกคนนะ ถือว่ามานะ เมื่อวานให้ แปด ให้ เจ็ด ให้ สาม มาหมดทุกตัว แปด มา เจ็ด มา สาม ก็มา ในส่วนของพิเศษนะ พิเศษนี่เสียดายนะ เจาะไม่เข้าทุกคน ห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์แปด นะ เข้าแค่ตัวเด่นเด่น แปด ศูนย์แปด ไม่มี ไม่มี ศูนย์แปด เลย มาตามกันต่อนะครับ มาเริ่มจากฮานอยแรกเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดนะครับ วันนี้ก็จะเป็น สี่ นะ สี่กับห้านะครับ ก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่ง กันนะครับ สี่แปด ห้าแปด นะ สี่หก แล้วก็ สี่สอง ตัวฟันนะครับ เป็นเลขสี่ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะครับ สำหรับฮานอยแรก ฮานอยกาซาด ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นพิเศษนะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็นสี่นะสี่กับสาม สี่กับสามนะครับสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สามหนึ่งสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับกันสี่หก ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่นะตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ แล้วก็สามหนึ่งนะครับฮานอยพิเศษ ก็จบไปแล้ว ขอให้มาแล้วกันเนาะเมื่อวานนี้เจาะไม่มาเลย วันนี้ขอให้เจาะเข้าแล้วกันถ้าเมื่อวานนี้เจาะมาน่าจะเข้าสามนอยนะ เจาะไม่มา ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยนะครับปกติวันนี้ก็จะเป็นสี่กับสามปกตินี่ไม่ค่อยจะมาเลยทุกคน ฮานอยปกติเนาะไม่ค่อยจะมาเลย สี่กับสามนะครับวันนี้ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่งนะครับผม สามศูนย์ สามเก้าแล้วก็สามหนึ่งกันสี่หก สามหก สี่เจ็ดนะครับผมแล้วก็สี่สอง ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวนี้ก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะครับผม สำหรับฮานอยปกติก็เรียบร้อยจบไปแล้ว วันนี้ก็ขอให้มีสี่กับสามมาแล้วกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นนะครับก็จะเป็นสี่กับสาม ก็จะมีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็สาม แปด กันไว้ด้วยเนาะก็จะมี สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า นะครับผมแล้วก็สาม หนึ่งนะ สาม หนึ่งคงไม่มาสี่ หนึ่งตัวเดิมเนาะ เอาสาม หนึ่งแล้วกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวนี้ก็จะมี สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สาม แปดนะครับ อ่าสำหรับฮานอยนะครับสูตรแยกนอยวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผมนะสี่กับสามนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วก็สามนะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขสามได้เลยนะครับผมนะ หรือว่าพี่ๆจะเอาตัวเด่นนี้มาจับคู่กันเองก็ได้นะส่วนมากก็ก็จะมาแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเอาถ้าเอาตัวเด่นมาจับคู่กันก็จะมีศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม แล้วก็สี่ สามนะครับผมนะ ถ้าเอามาจับคู่กันเองนะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ